เจ้า เศร้า มาควัน บัวเดียวจำได้
นี่ค่ะท่านผู้ชมคะบรรยากาศนะคะ
ตั้งแต่สมัยตะกี้คิดพ่อบ่ อันนี้กันตะกี้นี่ แต่เป็นปีใหม่ใต้กระทงนี่
มีลูกโป่งสวรรค์ด้วย แล้วก็มีกลุ่มพี่น้อง
บ่ได้เศร้าเดือดร้อนจนว่าคอนแจ้งคนเลย
ปทุมธานีโอ้เยอะมากเลยพี่
แต่ว่านี่
300 โต๊ะค่ะ 300 โต๊ะ
หัวคนว่าเจ้าสิร้องจะพูดไหลพอ ทักเนี่ยทักไปเป็นรถ
แล้วก็จะเห็นไฟแบบนี้นะคะ
แต่เสียง
ข้างหน้าก็จะเป็นเวทีนะคะ
มีหลายกับ ร้องหลาย ครับไม่ได้จะ
สมาคมอีสานนะคะตำบลคลองสามงานอีสานพาแรง
อาจารย์นักดนตรีเนี่ยว่าได้ซ้อมเสียกันเลยลูก ครับคือไม่ได้เปิดเศร้าเลย ร้องสด
ก่อน
สายยันเศร้า
กลับบ้านกันนะคะพาลูกพาหลานกลับบ้านกันช่วงปีใหม่นะคะ
มาจากเมืองบนแต่ว่ามาจากกาฬสินธุ์ ซื้อเลขว่าสิถึงกับว่าถึง
วันนี้จะพาไปเก็บบรรยากาศดูบรรยากาศ
ซื้อ58 ถ้าไม่เข้ามา
จากตามกำลังศรัทธานะคะ
ครับผมต้องขอกราบขอบคุณพี่น้องชาวอีสานและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับที่จะร่วมเฮ็ดบุญกับโรงเรียนวันเกิดการอุดมในมือนี้ครับ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าพี่น้องชาวอีสานเรายังสนุกกันต่อ
ครับ
เรา
วันนี้ผมเองเนี่ย เป็นฟันเฟืองตัวเล็กๆนะครับ ที่ผมพูดทุกท่านเนี่ยคือเราเป็นเด็ก ไม่มีก้าวร้าวใครทั้งนั้น ผู้ใหญ่คือลูกพี่คือผู้ชักนำมา เราไม่เคยลืมบุญคุณของการเล่นการเมือง ผมเล่นครั้งแรกนะครับพี่แจ๊ดพามา วันนี้ผมก็รักเคารพท่าน วันนี้ท่านอยู่ที่นี่ ผมขอเสียงตบมือให้ท่านกำลวิทย์ผู้จังอีกหนึ่งครั้งครับ และคนที่ลืมไม่ได้คือท่านนายกวิสากับท่านมาดามขออีกหนึ่งครั้งครับ แล้วก็สมาคมอีสานโดยท่านผอ.สาครเราเนี่ยครับขอให้สมาคมหนึ่งครั้งครับ วันนี้เสียเวลาไปนิดนึงเดี๋ยวให้ลูกชายขอพูดอะไรในใจสักนิดนึง ว่าผมบังคับมาเล่นการเมืองหรือเปล่าเพราะเขาเป็นลูกที่เคารพรักของผมนะครับวันนี้ให้ชวนมาแม็กลองพูดนิดนึง
แขกผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับ แล้วก็แขกที่อยู่ด้านล่างนะครับทุกๆคนครับ ก็อาจจะไม่ต้องแนะนำตัวนะแต่ขอพูดความในใจเลยก็คือ ผมเต็มใจที่จะลงมาช่วยนะครับ ลงมาช่วยคุณพ่อก็คือช่วยกันช่วยเหลือประชาชน เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยคนเดียวอาจจะช่วยเหลือไม่ทั่วถึง ผมก็เลยอาสาลงมาช่วยด้วย ก็มันก็เพิ่มอีกแรงหนึ่งนะครับ
ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ที่เกื้อหนุนจ่ายุทธนะครับทั้งประธานหมู่บ้านทุกท่านแล้วลูกพี่ นะครับพี่แจ๊คกับผมเป็นตำรวจด้วยกันมองหน้ารู้ใจนะครับท่านนายกอยู่ด้วยกันมานานทีมงานทุกท่านที่อยู่ด้านหลังผมทั้งใน ทั้งส่วนราชการต่างๆผมยินดีช่วยเหลือทุกเรื่องนะครับวันนี้อยากช่วยชาวบ้านอย่างเดียวไม่ได้หวังสิ่งใด สิ่งที่ตัวผมมีอ่ะก็ค่อนข้างจะสบายอยู่แล้ววันนี้ผมขอเดินหาเสียงหรือเดินช่วยชาวบ้านสิ่งที่ลำบากยากจน หมดในของเราขอเสียงตบมือนะขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอขอบพระคุณ
ครับก่อนอื่นต้องชื่นชมก่อนนะฮะต้องขอบคุณนะเจ้าของสถานที่แห่งนี้ก่อน นะครับที่ให้สถานที่จัดงานนะฮะจัดงานอีสานคลองสามเราว่างเว้นมา3 ปีครับ3 ปีนะเพราะว่าเราอยู่ในสถานการณ์โควิดนะครับแต่วันนี้เราได้มีโอกาสมารวมกันแล้วนะชื่นชมนะชื่นชมท่านนายกสมาคมนะฮะท่านสาคร นะครับได้มาหารือผมมาบอกน้องจัดเลยนะจัดที่ยิ่งใหญ่แต่ทำไมผมสงสัยอย่างเดียว คุณจัดอีสานคลองสามทำไมคุณไม่จัดอีสานปทุมธานีไปเลยมันได้ยิ่งใหญ่ไปกว่านี้อีก
เอาให้พี่น้องเราสนุกสนานครับเบียร์พร้อมธงโอเคครับ เบียร์พร้อมธงเลยครับเอาลงเลยครับ